มาดูไฟต์นี้ครับ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี กังฟูขอท้าปะทะกับมวยไทยครับ โอ้โหครับ โดยทั้งคู่ครับเจอกันนะครับที่ประเทศจีนครับ ในชื่อศึกชื่อนี้เลยครับ วูซู versus มวยไทยครับ เมื่อวันที่ 11 ครับ เดือนมิถุนายนครับ ปี 2554 ครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Jomthong ชูวัฒนะในกางเกงน้ำเงิน กับนี่ครับนักชกวูซูชาวจีนครับ Zhang Junyong ครับมาครับ กติกามวยไทยเต็มรูปแบบเจอกับกังฟูซานต้าเต็มรูปแบบครับแหมครับ ไม่ใช่กังฟูแท้ครับ เป็นกังฟูซานต้าครับ หนึ่งในความพยายามดัดแปลงศิลปะการต่อสู้ของประเทศจีนครับ เพื่อเอามาต่อกรกับมวยไทยนั่นเองครับ โดยมีกติกาในการจับทุ่มครับ แบบนี้ครับ ถ้าสามารถจับทุ่มได้ครับ ลงไปแล้วก็นวมของคู่ต่อสู้แตะพื้นทั้งสองมือได้ก็ได้แต้มครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆครับ ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะฮะ เอาละครับมาครับ แหมซางหมัดเข้ามาครับ Jomthong ล็อกไว้ Jomthong ซางพยายามจะรวบเอวครับ แหมแต่ Jomthong ก็เก๋าเกมนะครับ จังหวะนี้ แหมจะเรียกว่าวูซู versus มวยไทยก็กระไรอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่วูซูแท้ครับ แหมเป็นกังฟูซานต้าที่ดัดแปลงมาครับมาครับแข่งมาแข่งคืนครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับ ขยับไปก่อนครับยังไงดีครับยึกยึกยักยักหนึ่งสองครับหมัดเข้าไปแลกกันมา จังหวะนี้เข้าหาครับหมัดมาครับ ต่อยแล้วก็ฉากออกไปนะทางด้านของกังฟูซานต้าครับซางครับ เตะมาครับอุ้ยเจอหมัดขวาไปครับ ล็อกไว้แล้วพลิกมาครับเหลี่ยมมวยไทยครับแหมแต่ติดเชือกครับไม่เป็นไรครับ แม้ถึงอนุญาตให้มวยไทยใช้ศอกได้นะฮะแต่ว่าก็ใส่สนับศอกป้องกันความรุนแรงจากศอกของมวยไทยอยู่ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับนะสู้ให้เต็มที่แล้วกันครับมาครับจังหวะนี้อย่าเลาๆเดี๋ยวล้มยาวทุกยืนโอ้หมัดซ้าย เกือบจะเซถลาเกือบจะเพลียงเสียแล้วครับทางด้านของซางครับ Jomthong ครับเตะพับได้ครับ Jomthong Jomthong ชูวัฒนะ นี่ครับดีกรีมากมายเหลือเกินครับกับ Jomthong คนนี้ครับ ขยับเข้าหาครับ Jomthong ครับทีมมาครับเกี่ยวขาไว้แล้วยิงหมัดซ้ายไปครับจังหวะนี้ล็อกเอาไว้ก่อนครับ จะพยายาม takedown เราลงพื้นให้ได้ครับทางด้านของนักชกชาวจีนครับ แม่ครับ เก็บมาครับ Jomthong นี่แกเคยได้แชมป์โลกมวยสากลด้วยนะครับ แชมป์คิกบ็อกซิ่งก็ได้มาแล้วครับแชมป์โลกมวยไทยแชมป์เวทีราชดำเนินก็ได้มาแล้วครับแชมป์ของสภามวยโลกก็ได้มาแล้วนะครับแชมป์ของสภามวยไทยโลกก็ได้มาด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ได้รับรางวัลมวยไทยยอดเยี่ยมจากสมาคมผู้สื่อข่าวนะครับในปี 2549 ครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับความมันครับความร้อยร้อยหนัดจัดต่ออย่าหยุดครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ Jomthong ครับแหมหลอกล่อครับ สถานการณ์ได้เปรียบครับเอาหมดยกที่1ครับข้ามไปก่อนครับนะครับมาลุยกันต่อในยกที่2ครับ วูซู vs มวยไทยครับ ที่ประเทศจีนครับ มาครับกรรมการสับมือชกโอ้ยเปิดมาบาทาลูกพักแล้วเตะขึ้นไปครับโอ้โหเกือบไปครับ แหมอาจจะเรียกว่าทาลูกพักก็ไม่ถูกครับเพราะเป็นมวยจีนครับเมื่อสักครู่ครับ Jomthong สวนคืนไปครับ จังหวะนี้ขยับเข้าหาครับ ยึกยักไม่ออกครับ ระวังครับป้องกันตัวไว้ก่อนครับ ถีบมาครับถีบซ้ายทางนั้นของซาง Jomthong เดินเข้าหาถีบซ้ายดักไว้ครับซางครับ ถีบทำลายจังหวะขวาครับแล้วพยายามจะเข้ามารัด Jomthong ไม่ให้รัดอย่างง่ายๆครับ Jomthong หัวแข้งซ้ายไป จังหวะนี้ขยับเข้าหาครับ ตามบทตามบี้ครับเตะขามาก่อนเตะขาสกัดครับแล้วกันไว้ไม่ให้จับลงครับจับตีเข่าไปหนึ่งดอกครับ Jomthong ครับ กรรมการแยกออกมาก่อนครับจังหวะนี้ สร้างจังหวะกันใหม่ที่กลางเวทีครับ ขยับเข้าหาครับยิงมาซ้ายไปครับ เจอโต้ขึ้นมาเหมือนกันครับเข้ามาเจอเตะแข้งคืน แหมมีเข่าเหมือนกันนะครับกังฟูซันต้าครับ ทีมาครับ เข้ามาครับระวังครับ หัวแข้งซ้ายไปครับทางด้านของ Jomthong หมัดซ้ายมาเจอแข้งซ้ายคืนครับ คุมสถานการณ์ไว้นะครับล็อกไว้แข้งเข่าซ้ายครับ บิดมาครับโอ้ยแล้วก็ทุ่มเราลงไปจนได้ครับ แหมครับได้แต้มเลยครับแหมชูมือครับดูครับแหมชูมือมีความมั่นใจครับ เอ้าใส่สนับก็หลวมซะอย่างนั้นครับซางครับ ถีบมาครับเจอหมัดแล้วก็เตะครับ หมัดซ้ายขึ้นไปครับ หมัดขึ้นมาครับแทงเขาครับแหมซานต้ากังฟู พยายามจะเอาลงครับแต่เราไม่ให้เอาลงนะครับจังหวะนี้ ลุยกันต่อครับ ขยับเดินเข้าหาครับ เอาแหมกรรมการเบรกนะฮะเบรกมาให้ขยับสนับศอกครับ ลุยกันใหม่ครับ เดินเข้าหาระวังครับ ล็อกเอาไว้ครับบิดมาครับเข่าแหมไม่ได้โดนดีครับต่ำกำแพงเมืองจีนขวางเอาไว้ครับทางด้านของซางครับ ขยับเข้าหาครับเข่าซ้ายครับ จากนั้นของ Jomthong หัวแข้งซ้ายไปลำตัวครับหนึ่งผางเตะพับในหนึ่งผางครับหมัดซ้ายผางหนึ่งครับเข้ามาล็อกไว้ครับพยายามจะพาเราลงพื้นแต่เราก็ไม่ยอมครับ กรรมการแยกออกมาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับจังหวะนี้ครับ ขยับเข้าหาครับ หมัดขวามาก่อนครับเจอแข้งซ้ายไปหนึ่งผางแข้งซ้ายสองผางครับจังหวะนี้ ล็อกเอาไว้ครับ แหมมันโอ้ยจอกซ้ายครับยัดเข้าไปเมื่อสักครู่เข่าขวาครับ Jomthong ครับ ดึงมาแหมกรรมการแยกซะก่อนครับ สับมือชกว่ากันไหมมัดซ้ายไปไม่โดนครับล็อกเอาไว้ ถอยออกมาครับศอกซ้ายหนึ่งผางครับหวดแข้งซ้ายลำตัวหนึ่งผางจังหวะนี้มัดซ้ายก็โอ้เจอหมัดขวามาครับระวังครับอย่ารอเหลาเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับจับตีเขาครับหวดศอกซ้ายไปครับ เดินเข้าหาตามบทตามบี้ตามขยี้ให้แลครับหมัดซ้าย ศอกซ้ายครับเอามีย่อนิดนึงครับแข้งซ้ายครับ เอาแล้วครับเอาชูมือครับอ๋อสนับหลวมครับแหม มันขัดใจเสียเหลือเกินครับ เอาแล้วหมดยกพอดีด้วยครับ โอ้โห เข้ามาครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ เราจะพยายามเฟ้นหามวยเก่าไฟท์ในตำนานมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสับมือชกครับ ต่อกันยกที่ 3 ครับหัวแข้งซ้ายไปก่อนครับ เปิดไปครับ Jomthong จังหวะนี้หัวแข้งซ้ายหนึ่งพางครับ เดินเข้าหาครับแข้งมาครับ ตอนนี้ทางด้านของซางนี่เหมือนจะเป็นเกมถอยครับจีบดักไว้ครับซางเอา เจอแข้งไปครับเมื่อสักครู่ครับ แม่จังหวะที่ถีบเรามาแต่ปลายแข้งเรายังไปโดนหน้าท้องเขาอยู่ครับ น่าจะไม่ได้เกรงครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้จุกเลยครับดูครับ เตะครับแหม่ยังไงครับ โอ้เหมือนจะโดนเป้าครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ลูกที่ตั้งใจครับเพราะคือเขาถีบมาในจังหวะที่เราเตะพอดีครับ แล้วตำแหน่งที่ขามันสะบัดมันไปโดนเป้าครับ แหมครับ ไข่ฟอไหมครับ เพรียงเลยครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห โอ้โห เห็นใจครับ แหม กรรมการให้พักครับ ยังไงครับ ก็ รอดูเอานะครับ ก็อ๋อกลายเป็นว่าตัดสินให้ทาง Jomthong ชนะเลยครับ คือลูกเมื่อสักครู่นี้ไม่ถือเป็นฟาวล์แน่นอนครับ เพราะว่าเป็นจังหวะที่เขาถีบสกัดเรามาแล้วก็ขาเราไอ้ปลายเท้าเราเนี่ยสะบัดไปโดนเป้าเขานะครับ ไม่ใช่จังหวะตั้งใจเพราะฉะนั้นไม่ฟาวล์แน่นอน แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับ ทำให้เขาต้องพ่ายน็อกไปครับ ก็ถือเป็นการตัดสินเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ ก็นี่ครับ เคารพในการตัดสินครับ แหมถ้าจังหวะนั้นเขาไม่ถีบสกัดเราฮะเขาก็อาจจะไม่โดนก็ได้ครับ แต่เขาดันถีบสกัดเรานั่นเองครับ โอเค ก็เป็นทางของ Jomthong ชนะไปครับ แหม Jomthong ก็เป็นห่วงเป็นใยคู่ต่อสู้อยู่นะฮะ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ